สวัสดีครับพี่น้องครับสดแต่เช้าวันนี้มาในหัวข้อว่า จงดึงศักยภาพสูงสุดออกมาโอเคนะจงดึงศักยภาพสูงสุดของคุณออกมาหมายความว่าไงถ้าไม่ดึงมันก็ไม่ออกมาต้องดึงเลยครับ เรื่องราววันนี้มาจากตัวอย่างในกิจการบทที่สิบแปดนะผมขอยกมาข้อหนึ่งก่อนก็แล้วกันที่ไปที่เหลือ ท่าน มันไปถึงอพอลโล ท่านอพอลโลเนี่ยเข้าไปในธรรมศาลาสั่งสอนด้วยความกล้าหาญ แต่เมื่อปริสสิลากับอาควิลาฟังท่านแล้ว ก็รับท่านมาสั่งสอนให้รู้ทางของพระเจ้าให้ถูกต้องยิ่งขึ้น น่าสนใจนะ เรื่องราวก็คือว่ามีเด็กหนุ่มคนหนึ่งโอ้โหเราเรียกว่าศักยภาพสูงมากเลยครับชื่อว่าอพอลโลอพอลโลนี่แกใจกล้าเลยครับแกใจกล้ามากแกไปไหนไปไหนครับไปธรรมศาลาครับ ไปพร้อมเผชิญหน้าคนธรรมศาลาแล้วก็สั่งสอนด้วยความกล้าหาญแต่ปรากฏว่าเข้าใจว่าวันนั้นปริสสิลากับอาควิลานั่งฟังอยู่มั้ง ก็เลยเห็นว่าไอ้หนุ่มน้อยคนนี้ศักยภาพดีมากเลยแต่ที่พูดพูดมาเนี่ยหลายอย่างมันพร่องพร่องแปลงๆบ้างนะก็เลยทำไงก็เลยรับท่านมาสั่งสอนให้รู้ทางของพระเจ้าให้ถูกต้องยิ่งขึ้น ยุคนี้เป็นยุคที่คนใจร้อนร้อนรนครับชอบสอนชอบเทศชอบประกาศกันเยอะเลย แต่ว่าบางครั้งเนี่ยถ้ารับการฝึกฝนสักเล็กน้อยนะ เอาความกล้าใจสู้เนี่ยเป็นพื้นฐานที่ดีละ แต่ว่ามาปรับวิธีการหน่อยในการวิธีนำเสนอหน่อยเนื้อหาหน่อยก็จะดีขึ้น รอยเบนเน็ตรอยทีเบนเน็ตเขากล่าวว่า ผู้นำที่ยิ่งใหญ่สามารถมองเห็นความยิ่งใหญ่ในตัวของผู้อื่น แต่อย่างที่บุคคลเหล่านั้นมองไม่เห็นสิ่งเหล่านั้นในตัวของพวกเขาเอง และผู้นำที่ยิ่งใหญ่จะนำคนเหล่านั้นให้บรรลุศักยภาพสูงสุด ที่แม้แต่ตัวพวกเขาเองยังไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าพวกเขามี น่าสนใจนะ ตัวของรอยเบนเน็ตเขาเป็น เราเรียกว่าเป็นนักพูดนักเขียนชื่อดังบอกว่าผู้นำที่ยิ่งใหญ่สามารถมองเห็นความยิ่งใหญ่ในตัวของผู้อื่น ในยามที่บุคคลเหล่านั้นเองมองไม่เห็นนะฮะสิ่งในตัว ของเขาเอง ผู้นำที่ยิ่งใหญ่จะนำเขาเหล่านั้นให้บรรลุศักยภาพสูงสุดที่แม้แต่พวกเขาเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าพวกเขามี เขาเขียนอย่างนี้บอกว่า great leaders can see the greatness in others when they can't see it themselves and lead them to their higher หรือ the highest potential they don't even know they don't even know หมายว่าตัวเขาเองก็ไม่รู้นะเขามีแต่ผู้นำที่ยิ่งใหญ่มองออกมองเห็นนะครับ แน่นอนครับบุคคลหรือบุคลากรที่มีค่าในคริสตจักรในองค์กรทั้งหลายเนี่ย ที่ล้ำค่าของโบสถ์ก็คือว่าเป็นคนที่มองเห็นศักยภาพในตัวคนอื่น ถ้าโบสถ์ไหนสีบานเอ่ยผู้นำคริสตจักรเอ่ยเนี่ยมองเห็นผู้เชื่อใหม่ๆหรือสมาชิกแล้วนะเห็นนะครับศักยภาพในตัวคนเหล่านั้น และผู้นำเหล่านี้ทุ่มเวลาทุ่มความสามารถส่งเสริมสนับสนุนสั่งสอนให้โอกาสเหล่านั้นนะครับแล้วดึงเอาสิ่งที่สุดออกจากคนเหล่านั้นมาได้รับรองได้โบสถ์เจริญรุ่งเรืองแน่นอนครับองค์กรเจริญรุ่งเรืองแน่นอน ผมได้เห็นสิ่งเหล่านั้นในวงการคริสเตียนในปัจจุบันเหมือนกันที่เราได้ดึงเอาศักยภาพของหลายคนออกมาเพื่องานส่วนรวมทำให้งานของพระเจ้าในประเทศไทยในปัจจุบันนี้ขยายก้าวไกลอย่างรวดเร็วเพราะว่าหลายคนนั้นสามารถใช้ศักยภาพที่เมื่อก่อนอยู่โบสถ์ตัวเองใช้ได้แค่ห้าเอง แต่พอดึงออกมาถึงเจ็ดถึงแปดถึงเก้า งานของพระเจ้าขยายเจริญเติบโตขึ้น ต้องขอบคุณพระเจ้าอย่างยิ่งนะครับคำว่าศักยภาพเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า potential P O T E N T นะ I A L potential แปลว่าอะไร คำว่า potential แปลว่ามี หรือแสดงสมรรถนะ ในการในการกลายเป็นหรือในการพัฒนาให้เป็นบางสิ่งบางอย่างในอนาคต นั่นหมายความว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มันมีอยู่แล้วแต่มันไม่ได้ใช้มันเก็บเอาไว้ ศักยภาพคือสิ่งที่มันสามารถจะกลายเป็นอย่างอื่นได้หรือว่าพัฒนาดีขึ้นกว่าเดิมได้แต่มันถูกเก็บเอาไว้นะครับก็เรียกว่า having or showing the capacity to become or developed into something in the future มันจะ develop กลายเป็น something หรือกลายเป็น someone in the future มันจะกลายจาก nobody มันกลายเป็น somebody นะครับในอนาคตทีเดียว แต่ต้องมีคนดึงออกมา ในพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังเล่าเรื่องว่าตัวของ ปริสลาอควิลาเขามีความสามารถในการมองเห็นไอ้ potential เนี่ยในตัวคนอื่น โดยยิ่งในตัวของคนที่ชื่อว่าอพอลโลอพอลโลไม่รู้จักกับปริสลาอควิลา และทั้งสองก็ไม่รู้จักกันมาก่อนก็จริงอยู่แต่วันที่ได้เจอสายตาอันเฉียบคมของปริสลาอควิลาเขามองเห็นว่าเด็กคนนี้น่าสร้าง หนุ่มคนนี้น่าเสริมนะเขาเลยมารับมานะแน่นอนนะครับ เราต้องการคนอย่างนี้ครับคนที่มองคนนั้นมองคนนี้แล้วไม่ใช่เล่นเห็นเห็นเห็นจุดอ่อนเล่นงานนะแต่เห็น potential เดี๋ยวนี้คนชอบมองเห็นจุดอ่อนมองเห็นจุดมีปัญหาแล้วทำลายล้างเลยเราจะต้องดึงออกมานะครับศักยภาพนี้ขึ้นมาบางคน แท้งตั้งแต่ก่อนเกิดเลยครับ มีศักยภาพนะครับแต่ทำอะไรพลาดทำอะไรไม่ดีก็ถูกเล่นงานที่เราตายคาที่เลยไม่ได้เกิดออกมาเลยนะครับอันนี้อยากเป็นเช่นนั้นนะครับเรื่องราวบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ตอนนี้ในกิจการเล่าเรื่องให้ฟังนะครับในบทที่สิบแปดเล่าให้ฟังว่า มียิวคนหนึ่งชื่ออพอลโล เกิดที่เมืองอเล็กซานเดรีย ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าสมัยที่โรมปกครองอาณาเขตแถวเนี้ยอเล็กซานเดรียนี่ถือว่าเป็นเมืองใหญ่อันดับสองเลยนะครับอเล็กซานเดรียเนี่ยแปลว่าเป็นเมืองที่ เป็นเมืองใหญ่นะครับอยู่ในอียิปต์ อเล็กซานเดรียน่าสนใจมากขึ้นชื่อเป็นเป็นหอสมุดหรือห้องสมุดใหญ่สุดในโลกในเวลานั้นและอเล็กซานเดรียเนี่ยเป็นเมืองที่มีการแปลพระคัมภีร์นะครับเดิมนะครับนะครับจากภาษาฮิบรูเป็นภาษากรีกและในเวลานั้นอเล็กซานเดรียเนี่ยมีผลงานเยอะแยะอเล็กซานเดรียเป็นเมืองท่าที่สำคัญที่สุดอันดับสองนะของอาณาจักรโรมัน และเป็นเมืองที่มีคนยิวอยู่เยอะที่นั่น ปรากฏว่าอพอลโลคนนี้เป็นคนมีโวหารดี รู้เรื่องพระคัมภีร์เดิมเยอะเขาอ่านพระคัมภีร์เดิมเยอะตอนนั้นเขายังไม่ได้เชื่อพระเยซูเป็นส่วนตัวอะไรแต่เขารู้เรื่องพระคัมภีร์เดิมเยอะเพราะนั้น เขาเวลานั้นเขาไปยังเมืองเอเฟซัสอพอลโลมาเมืองเอเฟซัสก็ต้องการสอนในทางของพระคัมภีร์เดิมเยอะแล้วก็ตื่นรือร้นมากก็ต่อมาได้ยินเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เจ้าเขาก็เลยเลือกเอามาสอนแต่เนื่องจากว่าเขารู้เรื่องพระเยซูไม่มาก ไม่มากนะรู้นิดๆหน่อยๆแต่เขาก็สอนตามที่เขารู้ แต่เขารู้เรื่องบัพติศมะ แต่บัพติศมะเรื่องของบัพติศมะของยอห์นเท่านั้นไม่รู้บัพติศมะของพระเยซู ครับเขาก็เลยจากการเก็บเล็กผสมน้อยเอามาสอนนะเอามาเทศก็ไม่ไม่เลยหน่วยก้านดีลีลาสูง คนก็ชอบนั่นชอบบอกว่าในปัจจุบันนี้ก็คล้ายๆกันนะก็มีคนไม่น้อยที่ลีลาดีนะแล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยขึ้นมาแล้วก็เริ่มต้นเริ่มสอนนะครับเข้าใจว่าทำได้ดีสุดแล้วแต่ยังไม่พอนะครับเพราะว่าเมื่อคนอย่างปริสลาอควิลามาเห็นนะครับเขาได้พบว่าคนนี้มีหน่วยก้านที่ดีกว่านั้น เขาก็เลยทำไงครับก็เลยไปไปรับอพอลโลมาสอนมาฝึก แล้วก็อพอลโลก็เลยรับการเสริมสร้าง จากอควิลากับปริสลาสามีภรรยาคู่นี้ผมชื่นชอบมากนะครับถ้าโบสถ์ไหนองค์กรไหนมีสามีภรรยารับใช้พระเจ้าอย่างนี้นะ แม่ยอดเยี่ยมจริงสองคนนี้เขาเป็นก็เรียกว่าสายอิสระ ถ้าแบบว่าเป็นปัจจุบันเนี้ยรับใช้แบบฆราวาสอาสาสมัครเขาเย็บเต็นท์ของเขาเองนะแล้วเขาก็มีกินมีใช้ของเขาอะแล้วเขาก็ไปสร้างคนนี้ไปประกาศกับคนนี้ช่วยเปาโลช่วยทีมต่างๆโอ้ชอบมากนะที่จากที่มีพวกฆราวาสเหล่านี้เนี่ยรับใช้พระเจ้าเจริญรุ่งเรืองมาก ไอ้จะมารับใช้เต็มเวลากินกันโบสถ์ทุกคนหมดไม่ไหวแล้วครับโบสถ์ก็จะตายซะก่อนนะครับแต่ว่าโบสถ์ต้องใช้เงินในงาน mission โบสถ์ต้องใช้เงินใช้เงินในงานของพระเจ้า ถ้ามาจ่ายเงินเดือนโบสถ์ก็ไปไม่ไหวนั้นหลายคนเนี่ยเขาจ่ายเงินเดือนตัวเองนะเขาก็รับใช้เย็บเต็นท์ไปก็รับใช้ไปคล่องตัวอิสระ และมีเสรีภาพในการทำนั่นนี่นี่ครับเราพบว่าไงครับตัวของอพอลโลนั้นก็เลยรับการฝึกและอพอลโลก็ไปช่วยเหลือคนทั้งหลายเขาเดินทางไปเมืองไหนก็ไปช่วยเหลือที่เมืองนั้น ไปเจอหน้าใครต่อต้านเรื่องพระเจ้าก็อธิบายให้ฟังเขาอ้างพระคัมภีร์ขึ้นมาชี้แจงว่าพระคัมภีร์เดิมที่เขารู้เนี่ยแต่ละตอนชัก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 เนี่ยมุ่งที่พระเยซู มุ่งพระเยซูเมื่อก่อนนั้นรู้พระคัมภีร์เดิมไม่เฉยแต่นี้รู้พระเยซูพระคัมภีร์กับพระเยซูสัมพันธ์ยังไง ก็สอนอย่างเรียกว่าเชี่ยวชาญมากในสุดคนตรงนั้นก็เริ่มมาเชื่อพระเจ้ามากขึ้นและมากขึ้นจนที่สุดดังมากดังจนเบียดเปาโลเลย คริสตจักรก็เลยเกิดแตกแยก นี่คือพวกอปโล นี่พวกเปโตรนี่พวกเปาโล นะซึ่งเปาโลบอกเฮ้ยอย่าไปแยกงั้นนะ อปโลเขาดียังไงก็ตามก็ไปเปโตรดีก็ตามก็ไปอย่ามาแบ่งแยกในโบสถ์อย่าให้โบสถ์มันมีคณะนิกายอย่ามีกลุ่มก้อนขึ้นมานี่ปัญหาคือคนบางคนร้อนรนเนี่ยพวกกองเชียร์สร้างปัญหาตลอดบริษัทนะซาอูลฆ่าคนเป็นพันดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นเดี๋ยวมีปัญหาตายกันไปแถวเลยครับนี่ โอเคเปาโลนาเทศนาเป็นพันอปโลเทศเป็นหมื่นอย่างเงี้ยตายกันพอดีเปรียบเทียบกันน่ะ วงการวงการคริสเตียนอย่าไปเปรียบเทียบในโบสถ์อย่าไปเปรียบเทียบกันครับมันจะตายกันหมดเลยนะครับเอาเป็นว่าใครดีก็ส่งเสริมไม่ดีก็เตือนกันไปช่วยกันไปอย่างคนในบ้าน พี่น้องครับวันนี้ให้เรามาร่วมกันดึงศักยภาพออกมาจากแต่ละคนที่เรารู้จักดีไหมครับ ดึงจากศักยภาพของคนที่ในโบสถ์ของเราจากเด็กจากสตรีนะจากอนุชน จากบุรุษ นะจากแม้แต่คนแก่ ดึงออกมาให้หมดเลยครับดึงออกมาเพื่อให้เขาถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเป็นพรต่อคนอื่นต่อไป ถ้าเป็นไปได้พี่น้องแล้วนี่คือคำวิงวอนขอจงถ้าท่านมีบ้านจงใช้บ้านนั้นสร้างคน ถ้าหากว่าท่านมีทุนจงใช้ทุนของท่านในการหล่อหลอมและเสริมสร้างคน ถ้าหากว่าท่านมีความสามารถใดๆความรู้ใดๆจงใช้ในการหล่อหลอมนะสนับสนุนคนและปลดปล่อยคนให้มีศักยภาพเต็มที่ออกมาในการรับใช้พระเจ้า ถ้าอย่างนี้แผ่นดินพระเจ้าจะขยายงานท่านทำก็จะเกิดผลมากมายคนเดียวไม่พอแล้วงานพระเจ้าใหญ่เกินไปมันต้องมีคนช่วยแต่ว่าระดับเขาไม่พอจะช่วยต้องฝึกเขาดึงศักยภาพออกมาแล้วถึงไปช้าเขาก็มีศักยภาพสูงขึ้นและทำด้วยกันกับเราได้ อย่าพยายามกักนะอย่าหวงแหนนะอย่ากลัวคนใหม่มากเกินไป ลงเองดีกว่าให้เข้ามาแย่งหรือดึงเราให้ลงนะครับ ร่วมมือดึงคนขึ้นมาร่วมมือกันตั้งแต่แรกแล้วเขาจะไม่มาแทงเราไม่มาแทงที่เราเพราะว่าเราจะเสริมทัพไปด้วยกันเป็นกำลังเดียวกันนะหาคนมีศักยภาพดึงออกมาแล้วร่วมกันเสริมทัพรับใช้ไปด้วยกันไม่ต้องกลัวใครจะมาแทงข้างหลังหรือแย่งชิงเพราะเรามีพื้นที่ให้เรียบร้อยแล้วและเราจะพร้อมที่จะ ก้าวลงและไปด้วยกันนะถ้าอย่างนี้คริสตจักรจะเจริญก้าวหน้า นะครับอย่าลืมนะครับวันนี้ให้เราดึงศักยภาพนะครับสูงสุดออกมา หรือไปดึงของคนอื่นออกมาเพื่อเขาและคริสตจักรจะเจริญขอพระพรครับสวัสดีครับ สดแต่เช้าในคราวต่อไปเตรียมตัวพบกันเลยครับ